ก็โอเคที่ยังหายใจ ก็โอเคยังมีชีวิต ก็โอเคแม้ว่าคิดผิด ก็โอเคแม้ว่าเสียใจ ร้องไห้ฟูมฟายทำไม จะเศร้าแล้วได้อะไร ความทุกข์มามาไปไปก็แค่นั้น พรุ่งนี้ไม่ต้องไปแค่ เอาแค่ในปัจจุบัน มีฉันมีเธอด้วยกันก็พอ
สวัสดีครับ วันนี้เราคุยกันต่อในเรื่องของจุดมุ่งหมายของชีวิต แต่เราจะคุยกันในแนวคิดของผู้ที่ศรัทธาในศาสนา ในส่วนของมุสลิม มุสลิมก็คือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม อย่าสับสนระหว่างชื่อศาสนากับผู้ที่นับถือ ศาสนาเรียกว่าอิสลาม ผู้นับถือเรียกว่ามุสลิม สำหรับมุสลิมแล้วเนี่ยมีหลักการดำเนินชีวิตตามหลักศรัทธาหกประการ แล้วก็หลักปฏิบัติห้าประการ ศรัทธาคือความเชื่อ มีความตั้งมั่นในความคิด ศรัทธาข้อแรกคือศรัทธาในอัลลอฮ์ เป็นผู้สร้างแล้วก็เป็นผู้ที่สมบูรณ์ที่สุด ไม่มีพระเจ้าองค์อื่นแล้ว ศรัทธาต่อมาคือศรัทธาในบรรดามาลาอิกะห์ ก็คือเทวทูตที่พระเจ้ามอบหมายงานให้ พระเจ้าจะมอบหมายให้เทวทูตไปทำในสิ่งต่างๆ เทวทูตทุกองค์จะมีหน้าที่เฉพาะ มันไม่ว่าจะเป็นเทวทูตที่มีหน้าที่อะไรก็ตาม ดูแลธรรมชาติ ดูแลต้นไม้ ดูแลสัตว์ มุสลิมต้องให้ความเคารพ เชื่อฟัง เพราะนั่นคือถือว่าเป็นผู้ที่ทำตามกฎของพระเจ้า ศรัทธาข้อต่อไปคือศรัทธาในบรรดาคัมภีร์ทั้งหลาย พระเจ้าได้มอบข้อบัญญัติหรือว่าวิธีการใช้ชีวิตวิธีการปฏิบัติให้กับบรรดาศาสดาพยากรณ์ก่อนหน้าที่ท่านนบีจะมาเป็นศาสดาองค์สุดท้ายที่ได้รับมอบคัมภีร์ที่สมบูรณ์ที่สุด คัมภีร์ที่มอบมาก่อนหน้านั้นก็เช่นโทราห์ Ten Commandment ไบเบิล ก็คือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับศาสดาพยากรณ์ที่จะนำมาเผยแพร่ให้กับผู้คนได้ยึดถือได้ปฏิบัติได้เตรียมตัวรับอัลกุรอาน ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่สมบูรณ์ที่สุดในการใช้ชีวิตของมนุษย์ที่พระเจ้ามอบให้กับท่านนบีเพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับผู้คน และเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ศรัทธาข้อต่อไปคือศรัทธาในบรรดาศาสนทูตก็คือผู้ที่พระเจ้าส่งลงมาก่อนหน้านั้น เพื่อให้มนุษย์เตรียมความพร้อมจะรับบทบัญญัติในการใช้ชีวิต หรือว่ารูปแบบในการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุด ศาสดาพยากรณ์ทั้งหมดที่พระเจ้าส่งลงมาเพื่อช่วยมนุษย์เนี่ยมีอยู่ ยี่สิบห้า องค์ ที่เรารู้จักก็อย่างโมเสสหรือมูซา เยซูหรือว่าอีซา ท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่พระเจ้าส่งลงมาพร้อมกับคัมภีร์ที่เราได้กล่าวไปแล้วว่าพระเจ้าให้คัมภีร์มาเพื่อให้เตรียมความพร้อม ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสดาองค์สุดท้ายที่ได้รับมอบอัลกุรอานมา เพื่อให้เป็นธรรมนูญชีวิตของมุสลิม ต่อไปคือศรัทธาในวันสิ้นโลก ในเมื่อพระเจ้าสร้างโลกมาแล้ว วันหนึ่งโลกก็จะแตกดับ วิญญาณทั้งหลายก็จะได้รับการพิพากษา ส่วนหนึ่งก็จะไปอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า ส่วนที่ไม่ปฏิบัติตามคำสอน ขัดขืนต่อบทบัญญัติ คือไม่เป็นคนดีตามที่ศาสนาบัญญัติก็จะถูกลงโทษ และศรัทธาข้อสุดท้าย ก็คือศรัทธาในกฎกำหนดสภาวะ กฎกำหนดสภาวะก็หมายถึงว่ากฎธรรมชาติที่มีอยู่ พระเจ้าสร้างกฎธรรมชาติโดยเหตุผลของพระองค์ซึ่งจะทำให้มนุษย์อยู่ได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย พระเจ้าก็ให้เจตจำนงเสรีกับมนุษย์ มีอิสระที่จะเลือกที่จะใช้ชีวิตของตัวเอง แต่ไม่ควรที่จะไปละเมิดกฎธรรมชาติ ในส่วนตัวคุณใช้ได้ คุณไม่ได้เป็นทาสที่ถูกบังคับ ให้ต้องทำตามทุกอย่าง แต่เลือกที่จะปฏิบัติต่อตัวเองได้ แต่กฎธรรมชาติ เป็นอย่างนั้นแล้วคุณละเมิดไม่ได้ ต้องเชื่อว่า สิ่งนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าสร้าง แต่พระเจ้าให้อิสระกับคุณในการที่จะมีชีวิต ในส่วนของหลักปฏิบัติห้าประการที่มุสลิมจะต้องปฏิบัติในขณะที่มีชีวิตอยู่ ก็คือการปฏิญาณว่าอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าองค์เดียว มุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลเลาะห์ ข้อปฏิบัติต่อไปคือนมาซหรือว่าละหมาด ก็คือแสดงความเคารพและก็ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ที่ให้แนวทางในการดำเนินชีวิต ขณะเดียวกันในการที่แสดงความเคารพ มันก็จะเป็นการยับยั้งความคิดชั่วที่เกิดขึ้นในใจเราที่จะผลักดันให้ไปทำความชั่วทั้งหลาย เพราะเราเคารพต่อสิ่งที่พระองค์สอน นมาซเนี่ยจะทำอยู่ห้าเวลา คืออรุณรุ่ง บ่าย ตะวันคล้อย ที่ตกแล้วก็กลางคืน ก็คือเป็นการทวนตัวเองยับยั้งความคิดไม่ดีของตัวเอง ไม่ให้เกิดขึ้น ไม่ให้ทำผิดทำชั่ว ข้อต่อไปคือซะกาต ก็คือการบริจาคทรัพย์เพื่อผู้อื่น ใครบ้างล่ะที่จะได้รับซะกาตหรือการรับบริจาคตรงนี้ ก็คือคนยากจน คนที่อัตคัดขัดสน ผู้ที่ศรัทธาในศาสนาอิสลาม ผู้จัดการเก็บซะกาต ไถ่ทาส ผู้ที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว หรือว่าในหนทางแห่งอัลลอฮ์ แล้วก็คนที่ขัดสนในระหว่างเดินทาง คนเหล่านี้คือผู้ที่จะได้รับซะกาต เอาไปช่วยเหลือให้มีชีวิตอยู่ได้ เป็นการแบ่งปันเกื้อกูลกัน ข้อปฏิบัติอีกข้อหนึ่งก็คือถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ก็คืองดอาหารระหว่างอาทิตย์ขึ้นถึงอาทิตย์ตก การงดอาหารหมายถึงว่างดการกิน การดื่ม การเสพสิ่งต่างๆ งดการมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็อดกลั้นอารมณ์ใฝ่ต่ำ คือเป็นการสำรวมระวังความคิดไม่ปล่อยตัวเองไปกับอารมณ์ความอยากทั้งหลาย แม้กระทั่งการนินทาว่าร้ายก็ไม่ได้ อะไรที่มันจะไม่ดีกับชีวิตนะครับ การถือศีลอดเนี่ยยกเว้นสำหรับผู้ป่วยที่แพทย์วินิจฉัยแล้วว่าอดอาหารไม่ได้นะครับ ต้องได้รับการดูแลรักษา หรือหญิงตั้งครรภ์ อันนี้ก็มีความจำเป็นที่บางทีไม่สามารถจะอดอาหารได้ เพราะมีผลต่อทารก หรือคนชราที่อ่อนแอ อันนี้เป็นข้อยกเว้นว่า ไม่ต้องถือศีลอดได้ ข้อปฏิบัติอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อสุดท้ายก็คือต้องไปทำพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะอย่างน้อยที่สุดหนึ่งครั้งในชีวิต เพื่ออะไร เพื่อเห็นว่ามนุษย์เนี่ย เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะสูงต่ำดำขาวผิวสีอะไรเชื้อชาติอะไรสัญชาติอะไร ล้วนแต่เป็นพี่น้องกัน ล้วนแต่เป็นผู้ที่พระเจ้าสร้าง เหมือนกัน ในเมื่อรับอิสลามแล้วเป็นมุสลิมแล้ว ก็คือพี่น้องกัน คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่ควรจะต้อง ปฏิบัติต่อกัน โดยการให้เกียรติกันโดยการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่เดียวกันเนี่ยก็เป็นการให้อภัยแล้วก็ ละทิ้งสำนึกทางประวัติศาสตร์ ความขัดแย้งเรื่องของเชื้อชาติเรื่องของผลประโยชน์ที่เคยมีมา ไม่เอามาเป็นข้ออ้าง เพราะว่าเป็นมุสลิมเหมือนกัน เป็นผู้ที่ยอมรับในอิสลามเหมือนกัน ซึ่งสำคัญกว่าผลประโยชน์หรือว่า ความคิดส่วนตัว ถึงตรงนี้เราอาจจะมีคำถามที่ว่า ถ้าเราปฏิบัติตามศาสนบัญญัติ ไม่ว่าจะเป็นของศาสนาไหนก็ตาม เราทำไปเพื่ออะไร เราก็สามารถจะสรุปได้ว่าการปฏิบัติตามหลักของศาสนบัญญัติเนี่ย ถ้าผู้คนหรือว่าศาสนิกชนในแต่ละศาสนาเนี่ย ปฏิบัติตามที่ศาสนาบัญญัติไว้แล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดความมั่นคงทางด้านของเศรษฐกิจและก็ครอบครัว ทำให้เกิดความสงบในสังคม เกิดความเจริญทางปัญญา ก็คือไม่ถูกครอบงำด้วยความโลภความอยากได้ จนทำลายความสัมพันธ์ หรือว่าไปทำให้มันเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายกับทั้งผู้คนกับทั้งสิ่งแวดล้อม มีความเสมอภาคของผู้คน มีการพัฒนาสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เราเห็นได้ว่าการมีชีวิตตามแนวทางของ ศาสนา ไม่ได้เป็นการที่จะทำให้ชีวิตมันแย่ลงหรือตกต่ำ แต่มันทำให้เรามีความสุขเราอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ไม่ทำร้ายไม่ทำลายกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีความสงบสุขเกิดขึ้นในสังคม ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งในการใช้ชีวิตสำหรับคนที่มีความเชื่อมั่นในศาสนาก็ต้องทำความเข้าใจว่าศาสนาสอนอะไร จุดมุ่งหมายในการสอนของศาสนานั้นคืออะไร เอาตามที่ศาสนาสอน ไม่เอาตามความชอบความเชื่อหรือการที่เราไปชอบความคิดของใครสักคนหนึ่งที่เราคิดว่าเขาคิดถูกแล้วเราทำตาม แต่ต้องเชื่อตามหลักการแล้วก็เจตนารมณ์ของ ศาสนาอย่างแท้จริงครับ